วันนี้นะฮะจะพาพี่น้องมาดูวิธีการเตรียมดินให้เขียวปีเลยนะครับ เรียกว่าเขียวคูณ2พี่ๆท่านใดนะครับ เคยเตรียมดินวิธีการนี้นะครับ มาคอมเมนต์บอกคนอื่นๆด้วยนะครับ แต่ถ้าใครอยากลองตามได้เลยนะครับ สูตรนี้ ไม่ต้องมีปุ๋ยหมักนะครับ เราก็สามารถเตรียมดินปลูกพืชได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องมีเทคนิคนะครับ และรับรองว่าใบพืชจะเขียวแบบเขียวปีเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเห็นเอง ตอนนี้ผมจะเตรียมดินนะครับ เป็นทั้งหมด3รูปแบบ รูปแบบที่1นะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบที่เรียกว่า เท ยาวๆมาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นการปลูกพืชพวกพืชผักกินใบ เนาะผมก็จะเกลี่ยนะครับ เกลี่ย ตัวที่ผมลงตรงนี้นะครับ จะเป็นมูลวัวแบบแห้งนะครับ แบบแห้งแบบเก่าแล้วนะ เนี่ยผมจะเค้าเลย เค้าเลย เค้าเลยนะครับ เนี่ย ให้มันคลุกเคล้าไปกับดินก่อนนะครับ เพื่อเป็นการบ่มดินไว้ก่อน ในกรณีไม่มีปุ๋ยหมักนะครับ อย่างน้อยน้อยๆเลยนะครับ ประมาณ3วัน แต่ให้ดี 7-14 วันนะครับ การหมักดินคือยังไงล่ะ อันดับแรกจะเคล้าให้กระจายก่อน ในกรณีของดินกับมูลสัตว์ของเราให้กระจายก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้ใบเขียว แต่ถ้าเจอปฏิกิริยาอีกตัวหนึ่งเข้าไป มันจะเขียวปีเลยนะครับ ทีนี้ มันก็จะประมาณนี้เนาะในจุดที่2นะครับ จะเป็นการเตรียมดินเพื่อจะปลูกพืช พริกนะครับเนี่ย ระยะห่างเนี่ยผมจะประมาณ แบบผมเวลาผมเทนะครับ ตอนนี้ผมเอาถุงกระสอบไปคืนเขาแล้วนะครับ เตรียมมาไปคืนเขาก็เลยไม่เวลาผมเทจิกนิดนึง แล้วก็ยกมาเทปุ๊บก็ประมาณ1 ก้าวนะครับ1 ก้าวมันจะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้าง อันนี้ก็แล้วแต่จังหวะไม่ซีเรียสในเรื่องนั้นนะครับ แต่การปรุงดินของผมนะไม่ว่าจะเป็นแบบที่1ก็คือแบบนั้นนะครับ แบบที่2ก็คือแบบนี้ แบบเทเป็นจุดๆกับเทรวมนะฮะเทแบบเป็นรวมเนี่ยก็คือจะปลูกพืชกินใบ พวกเคลพวกสลัด พวกผักกาด พวกกวางตุ้ง นะฮะสวิชชาร์หรือ ผักกินใบผักกาดขาวกะหล่ำปี แบบนั้นหมดเลยนะฮะส่วน แบบนี้นะครับจะใช้การปลูกมะเขือปลูกพริกปลูกแตงโมนะครับส่วนแบบที่3อยู่ตรงโน้นนะครับ เป็นแบบเดียวกับตรงนี้แหละแต่ระยะห่างจะห่างมากกว่าตรงนี้ไปอีกเพื่อจะปลูกพืชที่ การกระจายของเถาไปได้ไกลอย่างเช่น ฟักทองนะฮะผมก็จะมีการห่างขึ้นนะครับ ที่นาของผมเนี่ยปลูกพืชหลังการทำนาเนี่ยมันมีปริมาณเยอะนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ใกล้ๆผมนะครับส่วนแปลงหลักของผมเนี่ยจะอยู่โซนท้าย ท้ายบ่อน้ำผมไปนะครับก็จะไม่ติดกับไร่อ้อยตรงนี้นะตรงนู้นเป็นแปลงที่จะเอาจริงแต่ว่าค่อยๆเตรียมไปตรงนี้ต้องไถกบดินไปเรื่อยๆนะครับก็ หางานให้ตัวเองทำเพื่อจะได้เป็นอาชีพที่ได้อยู่บ้านนะครับแล้วก็ หลายคนถามว่า เตรียมดินไถดินปลูกอะไรนะครับ ก็จะบอกว่า ปลูกสวนครัวนี่แหละนะครับปลูกพืชเถานี่แหละแต่ว่ายังไม่โฟกัสยังตอบได้ไม่ชัดเจนนะครับมันจะปรับเปลี่ยนไปตามหน้างานนะทีนี้ผมก็จะหยอดหลุมทีนี้ผมจะทำยังไงในกรณีก็ทางนี้เลยครับ จะเอาปุ๋ยคอกนะครับ มาเตรียมดินแบบนี้เฉพาะจุดที่เราจะปลูกพืชนะครับหยอดเมล็ดผมจะหยอดเมล็ดลงในตรงเนี่ย ผมจะหยอดในส่วนที่เราเป็นทางเดิน ในการทำงานหรือ ในกรณีที่จุดที่ไม่ได้ปลูกพืช เราจะไม่บำรุงดินนะครับเราจะปล่อยให้เป็นดินทรายดิน ปกติของดินนาเลยนะครับหรือจะเป็นดินอะไรก็ช่างปล่อยไว้ ปลูกตรงไหน ปรุงดินแค่ตรงนั้น อันนี้เป็นปีที่2ที่ผมมาทำปลูกพืชหลังการทำนา ปีที่แรกผมไม่ได้เอามูลสัตว์นะครับมาลงแบบนี้ ในการปลูกพืชเชิงพาณิชย์แบบนี้นะครับที่จะทำขายนะแต่ถ้าผมจะทำปานีตไว้กินแล้วก็แบ่งขายได้เนี่ยแบบปานีตเนี่ยเราจะเป็นการเตรียมแปลงที่เห็นสลัด ใหญ่ๆนะครับแล้วก็ กระหล่ำปีใหญ่ๆนะครับ ผมก็จะเตรียมอีกในรูปแบบหนึ่งแต่ปีที่แล้วอ่ะผมทำการทดลองว่าดินเปล่าๆปลูกพืชนะครับแล้วดูแลเอาเนี่ย มันได้กิน นะครับได้ผลผลิตนะฮะจะขายก็ได้แต่ผลผลิตเนี่ยมันไม่เต็ม 100% เรียกว่ามันขนาดต้นเนี่ยอย่างเช่นข้าวโพดเนี่ย ปกติผมปลูกเนี่ยต้องท่วมหัวฝักเนี่ยต้อง2ฝักหรือว่าอย่างน้อยฝักหนึ่งต้องสมบูรณ์มากๆนะครับ แต่ทีเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็น2ฝักถ้าข้าวโพดต้นใหญ่แต่ว่าในกรณีที่เราไม่เตรียมอะไรเลยแล้วพ่นน้ำหมักชีวภาพเนี่ยให้ทางใบเนี่ย ผลผลิตเต็มดีแต่ฝักมันเล็กนะครับ มันยังไม่สะใจ นะฮะมันยังขายไม่ได้ที่เรียกว่าเป็นเกรดดีๆพรีเมียมแต่รสชาติดีไหมดีแน่นอนในกรณีที่เราไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ยแล้วให้มันโตตามธรรมชาติเนี่ยรสชาติดี แต่ข้อเสียผลผลิตทางการเกษตรของเรายังไม่ผ่านในปีที่1ที่ผมทดลองอันนี้เป็นปีที่2ผมก็เลยปรับปรุงจากที่ปีที่แล้วไถอย่างเดียวแล้วก็ทำโครงสร้างของดินแล้วก็หยอดไว้ลงตรงคุมฟางไม่เอาแบบนั้นนะครับก็จะมีการปรุงดินเฉพาะจุดขึ้นมานะครับให้พืชได้รับสารอาหารแล้วก็จะดูแลด้วยน้ำหมักชีวภาพก็คือน้ำหมักปลาเนี่ยพ่นทางใบเพื่อลดต้นทุนจะพยายามไม่ผสมน้ำให้มาเพราะมันเป็นเชิงพาณิชย์แต่ถ้าเป็นเชิงแฟชั่นแล้วก็กินเองภายในบ้านเนี่ยดูแลดีๆแบบที่ผ่านมาก็คือจะมีการให้น้ำหมักชีวภาพทุก 5-7 วันไม่ว่าจะเป็นทางดินหรือให้ทางใบแล้วก็เป็นการเตรียมดินที่ดีเนี่ย อันเนี้ยให้ไปแล้วสวยงามแน่นอน แต่ว่าผมมาทำสิ่งแปลกใหม่นะครับ เพื่อจะได้ข้อมูล เพื่อจะได้ประหยัดต้นทุน เพื่อจะได้ให้ผลผลิตมันดียังไงแต่ละชนิดนะครับเจริญเติบโตยังไงอ่ะแต่ทีนี้ที่ผมค้างว่าผมจะใช้2ตัวนี้แล้วมันจะเขียวปีขึ้นมาเนี่ยหนึ่งตัวคือตัวนี้ได้แน่ๆแล้วมีอีกตัวหนึ่งผมจะเดินพาไปดูพอ cover เข้ากันเมื่อไหร่นะครับเขียวแบบเขียวปักเลยครับไปดูกันครับพระเอกตัวที่2นะครับเรียกว่ารองพระเอกเนาะวันนี้ผมให้ขี้วัวเป็นพระเอกอันดับหนึ่งนะครับ ขี้วัวขี้ควายเนี่ยจะเขียวปักเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ cover เข้ากันเมื่อไหร่นะครับ เขียวปักแน่นอนนี่ใครเคยทำบ้างนะครับแกลบเผา ใส่แค่นิดเดียว นี่นะครับเนี่ย แล้วก็เขาเข้ากันเลยนะครับเนี่ย ทำเมื่อไหร่นะครับพืชจะทนร้อนแล้วก็ไม่รู้สองตัวนี้เจอกันเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ผสมกับดินนะ เขียวปักเลยนะครับแต่เขียวแล้วถ้าอยากใบใหญ่นะครับ คุณต้อง1จัดการเรื่องโรคและแมลงให้ได้ ถ้ามีแมลงรบกวนหรือเป็นโรคพืชเนี่ย แมลงเนี่ยมันจะมีหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแมลงปากกัดแมลงปากดูดพวกเพี้ยนะครับพวกเต่าแตงเนี่ยถ้าเราป้องกันหรือให้มันลดน้อยลงเนี่ย พืชจะเจริญเติบโตยอดอ่อนแล้วก็ใบใหญ่ใบกว้างเขียวได้อันนี้คือ1แล้ว2น้ำหมักชีวภาพผมใช้เป็นปลาทะเลนะครับสังเกตว่าใบโครงสร้างของใบนะครับเวลาออกมาเนี่ยใบจะใหญ่สะสมอาหารได้เยอะนะครับแล้วไม่ได้บ้าใบเพราะว่าเขาจะมีตัวช่วยในเรื่องของการติดดอกออกผล มีกรดอะมิโนต่างๆและธาตุอาหารครบนะครับแต่ไม่ได้แรงเวอร์นะครับแต่ว่าถ้าเราให้ตลอดเนี่ยมันใช้แทนปุ๋ยเคมีได้เลย จากประสบการณ์หรือว่าจากงานที่ ผมดูแลจริงๆจังๆนะครับแปลงไหนที่ผมดูแลให้ตลอดเนี่ยต่อเนื่องทุก 5-7 วันทุก 3-5 วัน อลังการมากพืชรสชาติกรอบมาก อันนี้คือปัจจัยของการปลูกพืชสวยๆแต่ถ้าใครมีเวลา ทำปุ๋ยหมักไว้อะครับ แล้วคุณอะนำมาผสมกับดินนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นแปลงยาวเนี่ย ปุ๋ยหมักประมาณ1กระสอบเนี่ย ประมาณนี้นะครับ30กิโลเนี่ยหรือ 25-30 กิโลเนี่ยใส่ลงไป1กระสอบต่อ8ตารางเมตรนะครับก็ดินประมาณนี้ แล้วก็เกลี่ยเข้ากันหน่อยนะครับปลูกพวกสลัดพวกกวางตุ้งพวกเคลพวกผักกินใบนะครับ จะสวยมากๆนะฮะแต่ถ้าเป็นพริกเป็นมะเขือเนี่ยก็ทำเจนเฉพาะจุดแบบผมนะครับจุดไหนที่รากพืชไม่ได้ไป กินอาหารนะครับหรืออยู่ไกลจนเกินเอื้อมเขาเอาแค่ ประคองช่วงแรกนะครับ ปรุงดินดีๆเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตดีมากและในกรณีที่ เพาะเป็นต้นกล้าเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูท้ายคลิปแล้วก็ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งที่ผมทดลองจากปีที่แล้วเอาข้อมูลจากปีที่1มาด้วยเนี่ยคือการหยอดโดยตรงเช่นหยอดเมล็ดฟักทองหยอดเมล็ดแตงโมหลุมละ2เมล็ดถึง3เมล็ดนะครับให้ดีให้ชัวร์คือ3เมล็ด แต่ที่จากสังเกตเนี่ยผมอยากให้หยอดแค่2เมล็ด เพราะว่าเปอร์เซ็นต์งอกมันดีแล้วส่วนบางจุดถ้ามันไม่งอกเนี่ยให้เราเพาะใส่ถาดเพาะไว้นิดนึง ไว้กรณีที่เรียกว่ามันไม่งอก เราก็เอาแค่ต้นเดียวมาใส่เจาะนะครับ และทีนี้ก็รดน้ำช่วยในช่วงแรกๆก่อนนะครับ แต่ถ้าอันไหนที่ เราหยอดเมล็ดโดยตรงแล้วเขางอกเนี่ยระบบรากนะครับจะแข็งแรงการเจริญโตจะดีมากข้อจะสั้นนะครับ แมลงจะกวนน้อย แต่เราก็ต้องพ่นพวกน้ำหมักสมุนไพรหรือว่าชีวภัณฑ์ต่างๆ ประคองไปเพราะเราเป็นสายที่ไม่ใช้สารเคมีเลยเนี่ยมันก็จะ ไม่ได้ยับยั้งเหมือนการที่เขาใช้ยาเคมีภัณฑ์ต่างๆนะครับ แต่เราก็จะมีวิธีการแบบของเรานะครับ เดี๋ยวติดตามชมต่อไป เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมพาไปดูต้นกล้าในแบบที่ ผมเตรียมไว้ทั้ง2แบบไปดูนะครับ จะเป็นการหยอดเมล็ดลงโดยตรงเนี่ย เปอร์เซ็นต์การงอกจะอยู่ประมาณ 80% นะครับ ส่วนที่มันหายไปบ้างบางทีนกมันจิกอะไรอย่างเงี้ยครับนกกระจอก และอีกแบบหนึ่งก็คือแบบดีๆเลยแบบทุกหลุมทุกอะไรเนี่ยโตเท่ากันเนี่ยเขาเรียกว่าการเสียบกล้านะครับ เนี่ยคือแบบนี้นะครับมือกล้องมาใกล้เลยครับ คือเราจะโรยเมล็ดลงไปในกล่องก่อนนะครับ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตงอกขึ้นมาเนี่ย แบบนี้เลย แต่เห็นไหมครับ ตอนนี้เริ่มมีสปอร์ขาวๆเนี่ยให้เราเปิดออกมาเลยเพื่ออะไรนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นเชื้อรา ถ้ามันอบมากๆเนี่ยมันจะเป็นเชื้อรา นะฮะ แล้วก็วางไว้แบบนี้นะครับ แต่ห้ามโดนฝนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เจาะรู นะฮะทีนี้ก็อาจจะมีการให้น้ำถ้ามันดินมันแห้ง ถ้าดินยังชื้นอยู่เราไม่ต้องให้อะไรนะครับ แล้วพอมันโตได้ระยะหนึ่งนะครับ มีใบเลี้ยงขึ้นมาเราก็ถอดมา แล้วก็เสียบก้าอย่างที่ผมเคยพาทำก็คือถอดมาหนึ่งต้นนะครับ ใส่แล้วก็เอาไม้ลูกเสียบลูกชิ้นแทงเข้าไปนะครับ แล้วก็เก็บในที่ร่มแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็เก็บในที่ร่มเนี่ยแล้วอนุบาลต่อไปมันจะ เต็มหน้าได้สวยมากนะครับ แต่มันจะช้าหน่อย แต่ถ้าหยอดหรือไม่ได้ตรงก็คือจบเลยนะครับ และสังเกตต้นพืชเนี่ยข้อจะสั้นมากๆ อย่างเช่นดูตัวนี้นะครับ ของกรีนโอ๊กเนาะสลัดเนาะ เตี้ยแบบเตี้ยตันเลยนะครับเห็นไหมฮะ เตี้ยตันเลย อันนี้คือการหยอดเมล็ดโดยตรง อันนี้คือข้อดี วันนี้ก็หวังว่าจะได้สาระประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยในการ เตรียมดิน cover ให้เขียวปีแล้วก็มาดูต้นกล้าอนุบาลนะครับ เพื่อจะเตรียมปลูก ก็ใครที่ยังไม่มีเวลาก็ติดตามผมไว้ แล้วก็เดี๋ยวพาชมการปลูกพืชแบบสนุกๆ แล้วก็มีข้อมูลอะไรก็ เดี๋ยวมาแชร์กันมีเทคนิคดีๆ ก็จะมาบอกต่อสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ ลาเพื่อไปทำงานต่อให้เสร็จนั่นแหละ สวัสดีครับ
Okay.